สวัสดี ฉันชื่อว่าก้าว ฉันอาศัยอยู่คนเดียว แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีใครมาเป็นเพื่อนกับฉันไหม แต่ฉันก็ไม่สนใจหรอก ไปดีกว่า แต่ว่าบ้านข้างๆนั้น เขาทำอะไรกันอยู่นะ ทุกคืนฉันได้ยินเสียงเขาพูดเสียงดังมากอะไรกับใครอยู่ ฉันก็เลยสงสัยแล้วก็ไปลองหาเขาบ้าง เปิดประตูหน่อยสิ
เอ๊ะ ใครเนี่ย
แล้วเขาออกมา ทันใดนั้นก็ปรากฏเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา แต่งตัวดำเมี่ยม หน้าตาสะสวย แต่แอบแฝงไปด้วยความน่ากลัว ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย เออ พอดีว่าผมรำคาญนะครับเสียงอะไรนะ อ๋อ ขอโทษด้วยจ้ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ้ะ อ๋อครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันเสียงอะไรเหรอครับ อ๋อ อ๋อ พอดีว่ากระทะตกนะจ๊ะ อ๋อ งั้นผมไปก่อนนะครับ จ้ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องมาหาฉันก็ได้นะ ฉันก็แค่ทำกระทะตก กระทะตกอะไรเสียงดังกว่าเมื่อกี้ฮะ แต่ความจริงแล้วนั้น คนข้างๆห้องเธอ เป็นปีศาจ เขาเป็นปีศาจที่ร้ายมาก ไม่สิ เป็นแม่มด <laughs> เป็นแม่มดสาวสวย ที่แอบแฝงมาในโลกมนุษย์ ทำให้มนุษย์ทุกคนหลงไหลในความสวยของนาง แล้วชอบนาง นางร้ายมาก แล้วพอนางได้มนุษย์เสร็จ นางก็จะเอาไปอยู่ด้วย <laughs> เฮ้ย เปิดทีวีดูแล้วกันนะเนี่ย <laughs> โอ้ย เรื่องนี้ตลกจังเลยว่ะ <laughs> หมาเนี่ย เอ๊ะ ทำไมฉันได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ตุ้ม ตุ้ม ฮะ เสียงอะไรเนี่ย บุ้ม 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 ฮะ เสียงอะไรเนี่ย ดังอีกแล้วเนี่ย มาจากกำแพงแอบฟังหน่อยสิ บุ้ม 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 เฮ้ย เสียงอะไรอีกเนี่ย ทำไมดังจังเลย ไม่ไหวแล้ว ดังทุกวันแบบนี้ ใครจะทนได้เล่า ไปหาให้มันเห็นเลย เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แค่กระทะตก
กระทะมันตกแล้วฉันหยิบมือเลื่อนกระทะตก
พอดีว่ามือฉันน้ำมันมันลื่น ก็เลยจับกระทะก็เลยตกหลายรอบแล้วฉันก็หยิบขึ้นมาแล้วมันก็ตกอีก
มันก็เลย
ไม่ใช่ ฉันว่าเสียงไม่ใช่กระทะแล้ว นี่มันเสียง กับยังกับคน ใช้อะไรพลัง เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ใช้อะไรทุบกำแพงจริง ความจริงแล้ว นางกำลังใช้ทดสอบพลังของนาง แล้วไปเหอะไปโดนกำแพง ทำให้เสียงดัง มันเกิดเป็นระเบิด เฮ้ย
ฮะฉันไม่ได้ทำนะ
ผมขอเตือนอีกรอบนะครับ อย่าทำเสียงดังอีกนะครับ ขอร้อง บ้านเราก็แค่อยู่แค่สองคนเนี่ย น่ารำคาญใช่ไหมเลย
เอ๊ะผู้ชายคนนั้นก็ยุ่งจริงนะ
ยุ่งนี้ต้องโดนฉันสาปพลังแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะฆ่ามันด้วยฝีมือฉันเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็ให้มาอยู่บ้านฉัน
เฮ้ย กลับมาดูหน่อยแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ผ่านมา2 ทุ่ม โอ้ย ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วเนี่ย หนังฉายจบสักทีนึง เอ๊ะ เมื่อกี้แสงอะไรเนี่ย ความจริงแล้วคือแสงพลังนั่นเอง ฮะ มันแสงอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
ฮะฉันกำลังเสกพลัง
อีกแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะเฟ้ย ฉันจะต้อง
ชอบเสกพลัง
เอ๊ะ อีกแล้วนี่ นั่นไงอีกแล้ว อีกแล้วเนี่ย นั่นไงอีกแล้ว อีกแล้วนี่ เฮ้ย คนนี้ คนนี้ เฮ้ย
เอ๊ะใครเนี่ย
เปิดประตูมาซะดีๆนะ มีเรื่องต้องคุย
อะไรเนี่ยใหม่แล้วนะ
ก็บอกแล้วไงครับ ว่าแสงอะไรนั่นน่ะ ช่วยเก็บมันทีได้ไหมครับ
แสงนั้นฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แสงบนหัวคุณนั่นน่ะ อะไร
อะไรแสงนั้นอยู่แล้ว
ฮะ อย่าบอกว่านายคนนี้มันมองเห็นพลังของฉันนะ ความจริงแล้วแสงนางฟ้าตรงนี้ คือพลังของแม่มด ที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ว่าที่ผู้ชายคนนี้มองเห็น เพราะว่าเขามีสายเลือดแม่มด เอ๊ะ พ่อมดนิดหน่อย ฉันไปดีกว่าฮะ หวังว่าจะไม่มีเสียงนะครับ
เอ๊ะผู้ชายคนนั้นรู้ได้ไงเนี่ย
อย่าบอกว่าไอ้คนนั้นมันมีสายเลือดแม่มดน่ะ ความจริงแล้ว ทุกผู้คนธรรมดาจะไม่สามารถได้ยินเสียงพลังเวทนี้ได้ ผู้คนที่ได้ยินเสียงพลังเวทถือว่ามีพลังแม่มดอยู่ข้างในตัว ฮะ น่ารำคาญชะมัด ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เอ๊ะผู้ชายคนนั้นเห็นได้ไงเนี่ยฉันงงอยู่เนี่ย
เปลี่ยนชุดดีกว่าเรา เฮ้ยเสร็จแล้ว ไปอาบน้ำแล้วกัน เฮ้ยแต่ว่าเรื่องนั้นมันก็ยังไม่จบนะ ฉันยังสงสัยแล้วก็สงสัยแล้วก็สงสัย เฮ้ยทำยังไงดี ยังสงสัยเรื่องเสียงนั้นอยู่อีก เฮ้ย ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าเสียงนั้นมันเกิดจากอะไร เปลี่ยนชุดต่อดีกว่าฮะ
งั้นฉันจะออกไปซื้อของดีกว่า
ฮึบเสร็จละไปดีกว่า ออกไปดูบรรยากาศข้างนอก ฮะนางไปแล้วนี่ บ้านนางลืมล็อกไหมนะ แต่ว่านางเกิดลืมล็อกประตู ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าในบ้านนางมีอะไรบ้าง แต่พอเข้าไป กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ แต่ฉันเห็นมันมาแถวๆนี้นี่นะ แถวๆตรงนี้ เอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรนี่ นางรู้ตัวทันที เพราะว่านางเป็น ไม่ใช่ปีศาจ นางเป็นแม่มด
ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว
เอ๊ะ เสียงใครเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่มีเนี่ย แปลกจังแฮะ แต่ว่าเราก็ยังเห็นอยู่นี่นะ บนหัวนางนั่นอะไรกัน เฮ้ย นี่มันก็ดึกมากแล้ว งั้นฉันขอนอนก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ดึกดึก
เอ๊ะ ฉันลืมล็อกประตูนี่ ล็อกก่อนดีกว่า แล้วฉันก็ไปซื้อของต่อ
ตอนนี้ เวลาผ่านมาล่วงเลยจนถึงเที่ยงคืน โอ้ย ปวดฉี่ว่ะ
เอ๊ะ
ฮะ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วกัน ถ้าไม่มีใครว่า
นี่ไงบ้านนายคนนี้ ฉันจะเอาคืนให้ได้เลย
เอ๊ะ ไหนห้องน้ำเนี่ย ห้องส้วมมันอยู่ข้างใน
ฉันจะแกล้งเขา ฉันต้องรีบไปซ่อนแล้ว
เอ๊ะ
ซ่อนข้างบ้านแล้วกัน
ครับครับครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ เอ๊ะ หืม ไม่เนียนเลยนี่นะ แหม เธอคิดว่าจะเนียนเหรอ เอ๊ะ ทำไมนางนี่มันรู้ได้ไงนะ
เอ๊ะทำไมนางนี่มันรู้เก่งจังเลยนะ
อย่าบอกว่ามันมีอะไรกันอยู่ในตัว ฉันต้องพามันเข้าบ้านให้ได้ แล้วฉันก็จะใช้พลังเวทตรวจสอบมันว่ามันเป็นใครกันแน่ นี่นาย นี่นี่นี่
นี่นาย
พอดีว่านายมาห้องบ้านฉันไหมล่ะ เอ๊ะ แปลกๆแฮะ แต่ว่าเราก็สงสัยนะสิ เราก็เลยต้องไปดูดีกว่า อาจจะมีอะไรได้ ไหนล่ะ งั้นตามมาเลยนะ <laughs> มีอะไรบ้างนะ ฉันอยากรู้จริงๆเลย แต่พอเข้ามาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เหมือนเดิม ไม่มีอะไรผิดปกติ <laughs> ไม่มีวันได้เห็นหรอกจ้า เพราะว่าฉันซ่อนไว้อย่างเนียนเลยล่ะ เฮ้ย เอ๊ะ นี่จะไปไหนน่ะ นาย ฮะ จะไปไหน
ไปไหนน่ะ
ฉันจะตรวจสอบบ้านเธอยังไงล่ะ ฉันเห็นแสงนั้นหลายรอบแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ ใครสั่งให้มาตรวจสอบบ้านฉันฮะ
เดี๋ยวก่อนสิ
ตู้ลิ้นชักมีอะไรบ้างนะ นี่ ฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าดูเรียกนะนาย ไปนั่งไปเลย
นั่งเลย
เดี๋ยวฉันไปหายาอะไรมาให้ เอ๊ะ หาอะไรนะเมื่อกี้
หรือเปล่า
เปล่า ไปหากาแฟมาให้กินนะสิ <laughs> ฉันใส่ยาให้มันสลบ แล้วฉันก็จะตรวจสอบร่างกายมัน
ฉันมีกาแฟตั้งไว้อยู่ในห้องน้ำฉันเก็บไว้
ใช่กาแฟฉันตั้งอยู่ในห้องน้ำ ฉันเก็บ
นี่ได้แล้ว
กาแฟนี่คือกาแฟเวทมนต์
เขาต้องหลงกลกินแน่
มาแล้วจ้า
มาแล้ว
นี้จ้ะ ว้าว ก็อร่อยนะเนี่ย นางก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทำไมฉันรู้สึก เอ้ย ทำไมฉันรู้สึก เฮ้ย รู้สึกเหือด
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าฮ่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 า
ในที่สุดแนวคนนี้ก็สลบไปแล้ว
ล้มลงไปหัวฟาดไหมเนี่ย มันไม่ตายง่ายๆหรอก เพราะว่ามันมีอะไรสิ่งผิดปกติอยู่ในร่างไอ้ชายนี้ ฉันต้องใช้พลังแล้วแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช้พลังแป๊บ
ฉันจะพาเขาไปที่นอนฉัน
ฉันจะไปหาของที่มาสามารถดูพลังมันได้ด้วยว่ามันทำอะไรกันแน่ มันใคร
ฉันจะไปหา เครื่องตรวจดีกว่าฉันหาได้
ฉันจะหาเครื่องตรวจ เป็นเครื่องตรวจเวทมนต์ว่าคนนี้มีสายเลือดอะไรบ้าง
เอ๊ะ นี่
ไปดีกว่าเรา
มาแล้ว
ตรวจแล้วกันนะ จืด เอ๊ะ มันบอกว่าแม่มด พ่อมด ไม่น่าใช่นะ มันก็เป็นมนุษย์สิ เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เครื่องอาจจะเสีย ตรวจ เอ๊ะ แต่มันก็จริงนี่
เอ๊ะทำไมเป็นพ่อมดแม่มดเนี่ย
สายเลือดมัน หรือว่า เพราะว่ามันเป็นพ่อมดแม่มด มันก็เลยเห็นพลังของฉันที่อยู่บนหัวฉันที่ฉันเอาไว้ใส่ตลอดเวลานี้ เฮ้ย แย่ละ ต้องกำจัดดีไหมนะ แต่ว่าทันใดนั้น เฮ้ย นี่ฉันมาอยู่บนเตียงเธอได้ไงเนี่ย เธอทำอะไรของเธอ
ฉันไม่ได้ทำนะอยู่นางก็เป็นลมนะฉันก็เลยพามาที่นอนนะ
แต่ว่ากาแฟนี่ล่ะ
ไม่รู้
กาแฟนี้ฉันรู้สึก
อ๋อ
มันมีอะไรอยู่ข้างในแฮะ ทำไมรู้เยอะจริงๆนะเนี่ย งั้นก็ สลบไปเถอะนะ <laughs> สับพลังนี่แน่จงสลบไปซะ เฮ้อ
นี่แน่
สลบรอบสอง เพราะว่าความดื้อนะก็เลยต้องสลบรอบสองนะสิ ฮ่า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  เราทำอะไรดีนะเนี่ย เอาไปเก็บก่อนแล้วกันนะ
ฉันจะเอาเครื่องตรวจไปเก็บก่อน
เดี๋ยวฉันจะต้องล้างสมองนายคนนี้ให้ลืม จะได้จำฉันไม่ได้แล้วก็
เก็บ
หลงลืมไปซะเดี๋ยวฉันไปหายาลืมความจำเสื่อมแป๊บ
นี่แหละยานี้
ความจำทุกคนกินแล้วเสื่อม <laughs> ฉันต้องป้อนให้มันกินอย่างเนี่ยว่ามันสลบอยู่ เนี่ยไปกินเอาไปกิน
นี่แหละถูกปากเลย
กินเข้าไปกินแล้ว
นี่ฮะ
เสร็จเรียบร้อย <laughs> งั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันแหละ <laughs> ความจำมันเสื่อมแล้วรีบเอาไปส่งบ้านดีกว่า
ฉันต้องรีบแล้ว
มาดีๆเจ้าเด็กดื้อ อยากรู้เรื่องคนอื่นนะตัวเองก็เป็นแค่คนธรรมดา
นี่บ้านนี่นะฉันต้องรีบ
บ้านมันนี่นะฉันจะใช้พลังดีกว่าเปิดประตูมันเลยฮะ
ฉันก็จะให้มองดูอยู่บนบ้านมัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันวาร์ปบ้านดีกว่า
หลับแล้วเหรอเนี่ย ไปดีกว่าเรา โอ้ทำไมฉันรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยแฮะ
เฮ้ยฉันต้องรีบไปนอนแล้ววันนี้มันจะตื่น
เอ๊ะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เอ้าฉันนอนอยู่เหรอตอนแรกๆคุณจะใช่แหละมั้ง แต่ว่าเจ้าแก้วกาแฟนี่มันอะไรกันอ่ะ ของใครงั้นเหรอ ฮะแย่แล้ว ฉันลืมเอาแก้วกาแฟไปทิ้ง มันอาจจะจำได้ก็ได้นะ ก็อร่อยดีนี่ เออ ล้มต่อลืมไปว่ายังมียาสลบอยู่รีบมาบ้านมันก่อนดีกว่า
ต้องรีบไปแล้ว
ต้องรีบเอากาแฟไปเก็บแล้วก็ ล้างความจำของมันเหมือนเดิม
ฉันต้องรีบเอากาแฟแล้ว
ฮ่า นี
ช่อ่ ได้แล้วฉันต้องรีบหนีแล้วก่อนที่มันจะตื่น
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอีกเนี่ยอะไรอีก ทำไมฉันรู้สึกว่าฉัน
ฮ่า เอากาแฟไปทิ้ง
เอ๊ะฉันมานอนที่พื้นได้ไงเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไปดีกว่าเราฮะ อาบน้ำ ว่าแต่ เสียงนั้นมันเกิดจากอะไรนะสกุชชี่ แต่ว่าเรื่องนั้นฉันก็ยังสงสัยเหมือนเดิม ทำไงดียังสงสัยฮะ แต่ก็คง ไม่รู้อะไรหรอก
โอ้ยผูกผมต่อดีกว่าร้อน
เสร็จแล้วเปลี่ยนชุด
ฉันยังไม่ได้
เรียบร้อยไปละ วันนี้ออกไปหาอะไรกินแล้วกันนะ เอ๊ะนั่นมันหญิงคนนั้นนี่นะ แต่ว่า เมื่อเขาเห็น เมื่อก้าวได้เห็นกับแสงบนหัวทำให้ความจำทั้งหมดกลับมาจำได้ต่อ
ฮะ ฉันต้องไปนั่งจักรยานแล้วแหละ
เอ๊ะ ฉันรู้สึกฉันจำได้เหมือนกับ มีเหมือนกับเขาคนนั้นเอาน้ำกาแฟมาให้ฉันกิน
ฉันไปเอาจักรยานมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิเธอ แต่ว่านางก็ได้จากไปแล้ว เฮ้ยไปเอาจักรยานก็ได้เว้ย ชึบ รอฉันด้วย ฉันต้องตามไปเจอนางให้ได้ นางไปร้านนั้นสินะ ฉันกะจะออกมาหาอะไรกินเองแค่แฮมเบอร์เกอร์อะไรแค่นั้น แต่ต้องตามนางมาฮะ เอ๊ะอย่าให้นางรู้สิ ฮึบซื้ออะไรกินดีนะ <laughs>
ฉันจะซื้อเหมาร้านให้หมดเลยเพราะว่าฉันรวย
เอาร้านให้หมดเลย ถ้าเจ๊มันมาก็ ฉันก็จะ ทำให้เจ๊ เป็นลมแล้วก็เอาขโมยเงินมาเจ๊มาด้วย อะไรของนางเนี่ย
เอ๊ะเจไม่อยู่พอดีเลยเนี่ย
นางบ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ เสียงคุณลูกค้านี่นะ ฮะหดหู่อะ
เสร็จแล้ว ไหนเจเนี่ยไม่เห็นจะมีเลย
ขอโทษด้วยนะ พอดีว่า
หรอ
ช่วงนี้หดหู่บ่อย <laughs> เอ๊ะ หน้าคุ้นๆนะเนี่ย ใครเหรอ
ใครเนี่ย
โทษทีครับ
รู้สึกว่ามาจากอนิเมะนะเนี่ย
โทษทีพอดีว่า ฉันกำลังนะ ไปฉี่มันนะสิ แล้วก็ไม่เห็นลูกป่องแป่งฉันให้ อีกไอ้นี่ตา31มันหาไม่เจอเอ้ย
ไหนถุงฉันล่ะสแกนเสร็จแล้ว
นี่เอาไป
ขอบคุณ เอาไปเงิน
ไว้คราวหน้าล่ะ อย่าลืมนะ เอามาเยอะๆกว่านี้นะเงินเหมาทั้งร้านก็ได้เลยถ้าเอาเงินมาเป็นปึกแบบนี้ ฉันชอบดี ไปละ
โอเคฉันไปละ
ว้ายวิ่งไปอย่างเร็วหายไปไหนเนี่ย ว่าเข้าร้านไปเก็บของยังไงล่ะ
ไปนั่งจักรยานก่อน
เฮ้ย เอ๊ะนางไปด้วยนะ ต้องรีบปั่นตามไป เฮ้ยวันนี้ไม่ได้กินอาหารเช้าเลย เฮ้ย ฉันเริ่มไม่ไหวแล้วฉันต้อง ว่า แฮมเบอร์เกอร์กินสักหน่อยนึง ร้านเจ๊ยังไม่เปิดเลยแต่ฉันบุกเข้ามาเฉยไม่รู้ ฉันรีบกินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
ในที่สุดฉันก็จะเอาอาหารมา
ฉันได้กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วฉันถือแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้ว
ฉันจะเอาอาหารมากินที่สระน้ำดีกว่าสบายชิวๆ
วันนี้เล่นน้ำดีกว่า
ฉันตั้งอาหารไว้ตรงนี้ดีกว่า
เอ๊ะนางจะเล่นน้ำอย่างนั้นเหรอ เราก็เล่นด้วยละกัน <laughs> เล่นด้วยคนสิอย่าเล่นคนเดียวอย่าเล่นคนเดียว
ฉันจะตั้ง
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่านางเป็นใคร ฉันไปเปลี่ยนชุดแล้วกันนะเนี่ย
เอ๊ะรู้สึกได้ยินเสียงใครมาเนี่ยเอ๊ะแต่ไม่มี ฉันวางของดีกว่า
เออ ชุดนี้ดีไหมนะ เออ เออ เฮ้ยไม่ดีสิหาชุดใหม่หาชุดใหม่
เอ๊ะ ฉันจะหาชุด
เออ ชุดนี้ดีไหมนะ เออไม่ดีสิไม่ดีสิ ชุดใหม่ชุดใหม่มีไหมเนี่ย
ฉันชอบใส่ชุดสีชมพูสวยสวยฉัน ไม่ดีกว่าฉันใส่ชุดดำนะ
เอ้ย ชุดนี้ดีไหมนะโอ้อันนี้ได้แล้วไปดีกว่า
โอ้ยมานอน
เมื่อกี้มีชุดบิกินี่ผู้หญิงด้วยเพราะว่าแฟนเก่าฉันเขาลืมมาเอาบิกินี่ไป
ตั้งเข้าของอยู่ตรงนี้ดีกว่า
<laughs> ตอนนี้ฉันเลิกแล้วแหละแฟนเก่า ฮึบ ฮะ
เอ๊ะ
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยนายมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยออกไปเลยนะฉันไม่อยากมีคนมานั่งใกล้ฉัน
ออกไปนะจะนั่งตากแดด
เอ๊ะ ทำไมบิกินี่รุ่นเดียวกัน <laughs> ทำไมบิกินี่รุ่นเดียวกันกับแฟนฉันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เปล่าฉันก็แค่มากินแฮมเบอร์
บิกินี่นี่มันแพงนะสิ
ฮะ
เอา
เอ้าเมื่อกี้เราพูดในใจนี่หว่าทำไมนางรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> พูดอะไรฉันแอบฟังหมด
โอ๊ย
ความจริงฉันก็รู้แหละว่ามันแอบตามฉันมาฉันก็แกล้งทำไม่รู้
ร้อน ร้อนจริงเลยไปอาบน้ำเลยนะ
โอ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ยร้อนร้อนร้อนเอ๊ะ
เอ๊ะหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย หายไปไหนเนี่ยเอ๊ะ
ฮะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ออกไปนะลอยเนื้อนม
<laughs> อะไรฉันก็แค่ว่ายน้ำเอง
ฉันไม่ชอบรถผู้ชายจักรแล้เต่า
ออกไปเลยนะ เหม็นเต่าเว้ย เฮ้ย <laughs> ฉันจะรังควานนางนี่แหละจนกว่านางจะบอกความจริง
ฮะ ฉันไปดีกว่ารีบเก็บข้าวของดีกว่า
เออรีบเก็บข้าวของดีกว่ารีบเก็บข้าวของดีกว่า
ฮะ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเสร็จแล้วขึ้นบ้านดีกว่าขึ้นบ้านดีกว่า ลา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 เฮ้ยบ้านฉัน โอ๊ยลืมหลงลืม
เฮ้ย
สีนางความจำยังดีอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นจะแกล้งนะเนี่ย เอ๊ะผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่รู้ฉันจะออกไป ทำอีก ล็อกไว้นี่หรือเปล่า ฉันต้องรีบวิ่งฉันต้องรีบวิ่งฉันต้องรีบวิ่ง
นางจะไปไหนนะ ความจริงแล้วนางจะไปเล่นน้ำใหม่ แต่ว่า
ตั้งเสบียงก่อน
บุญของนะ เป็นบุญของก้าว เอ๊ะ ฉันลืม กุญแจรถไว้ ต้องรีบไปเอากุญแจรถที่สระน้ำแล้วแหละ เอ๊ะรถอะไรน่ะ แหมหลอกเสียเนียนเลยนะ ไม่ได้ผลไม่ได้ผล
วางสักสิ่ง
จึ๊บจึ๊บเก็บกุญแจรถเฮ้ย <laughs> หา
เอ๊ะเสียงใครเนี่ย โอ๊ย
เปิดเพลงดีกว่าเนี่ย
โอ๊ยเก็บข้าวของเก็บข้าวของ
นี่เพลงพ่อของฉันเองฮะ
โอ๊ย คนนี้นะดูทุกอย่างเลย ไปดีกว่า โอ๊ยยังอยู่อยู่อีก ยังไม่ไปไหนเลย จะดูระเบียงนะ ยังไม่ไปไหนเลย
โอ้อันนี้ไม่ใช่เรื่องอันนี้ หาอีกคลิปหนึ่งอีกดีกว่าเพลงเพราะ
ถ้าจะว่ายน้ำ
โอ้โหนี่พอนี่พอเดี๋ยวเขาระบายสีเขาวาดรูปด้วยเหรอเนี่ย โอ้
เอ๊ะในที่สุดนายคนนั้นก็ไม่มาแล้วในสุดฉันก็ได้ไปว่ายน้ำอย่างสบายใจ ไม่มีผู้ชายจักรเล่นเหม็นเต่ามา ในที่สุดก็ไม่มีชายจักรเล่นเหม็นเต่ามาสักที
ฮึบปิดดีกว่า ตูม
เสียงน้ำใครเนี่ย
อ๋อ เสียงน้ำกระเพื่อมนะสิ
แม่สกปรก
สกปรกอะไรฉันทาโรออนเต่าเหยียบโลกทุกวันเลย
เก็บข้าวของเก็บข้าวของเก็บข้าวของ เก็บข้าวของเก็บข้าวของไปไปไป
อะไรกันฉันทาโรออนเต่าเหยียบโลกทุกวัน
ฮะ 5 โมงแล้วเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ตี 5 แล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ว้าว
ฉันยังสงสัยนะ <laughs> เอ๊ะ
ใส่อะไร
ไม่มีวันได้รู้หรอก ฮ่าฮ่า
ฉันไปกันนะ
โอเคแหละทุกคน คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้แหละ มี EP 2 ต่อแน่นอน สุดท้ายนายคนนี้จะรู้ความลับไหมว่า หญิงคนนี้ซ่อนอะไรไว้อยู่ในบ้าน และเป็นแล้วทำอะไรอยู่ในบ้าน โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะทุกคน
โอเคแหละทุกคน บ๊ายบาย